สวัสดีครับ รีวิว Toyota Camry SV asv 551 นะครับ เปลี่ยนลูกแก้ว projector osram cbi advance นะครับ ผ่านฟิล์ม 40% เซรามิกนะครับ ไปสูง แสงเข้มๆนะครับ ไม่ drop นะครับ เหมือนแบรนด์ no name ทั่วไปนะครับ อันนี้ของแท้แบรนด์เยอรมันนะครับ สนใจติดต่อได้ Puy xenon ra นะครับ ว่างว่าง